โอ้โห พี่บัวกินสปาเกตตี้นะคะพี่บัวกินสปาเกตตี้ที่คุณแม่ทำใช่ไหมคะลูก
ใช่
ไหนโอ้โหอ้ามอร่อยจังเลย
แล้วไม่เห็นมีโอมาเลย
จริงเหรออร่อยไหมลูก
อร่อยมีโอมาของนะป้อ
โอเคพี่บัวชอบกินไหมคะ
ชอบกิน
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ไหนกินให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ อืมอร่อยจังเลยสปาเกตตี้อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
ก็ขอจะเปรี้ยวกันก็กด
นี่นะคะสปาเกตตี้ของน้องบัว
จำ
ใส่มะเขือเทศกับหอมขาว หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่แครอทด้วย
Ông ta chọn cái có nó chỉ cú đi mua chuột lên chỉ dùng mua nhà một lên chỉ dùng.
โอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้ใกล้หมดแล้วนะอืมอร่อยไหม
ตัวพูดแล้ว
โอ้โหกินอย่าเพิ่งคุยลูก อาหารอยู่ในปากอย่าเพิ่งคุยอืมยัมมี่ยัมมี่ อร่อยเคี้ยวด้วยนะคะโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะคะ โอ้โหค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
น้องของน้องเดินแล้วน้องน้องเจืองด้วย
โอ้โหอาหารอยู่ในปากเราไม่พูดนะคะ อ่ะกินให้หมดเคี้ยวก่อนจะไม่งั้นเดี๋ยวอาหารจะติดคอนะคะ โอ้ ไม่ว่าเอากินดีๆลูกโอ้โหวัวกินผักมีประโยชน์ อืมกินผักมีประโยชน์เคี้ยวก่อน เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวยามีอร่อยมากเลย ก็กินจะเลอะเทอะหน่อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเช็ดเนาะ อืมเดี๋ยวเราค่อยเช็ดนะอือหืออร่อยจังเลย เอาพี่บัวขอตัวกินสปาเกตตี้ให้หมดก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆต้องกินข้าวเยอะๆเหมือนน้องบัวนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะยามียำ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 